ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไมตรี ขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ
ทุกภาคทุกยามต้องกันพี่น้องครับ ข้ามจากแนวรบมาพบบันเชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาห์หัวใจทหารชายแดนเย็นชาเหมือนบนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดการกินดองเตรียมฉลองใจแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานสุดนักวางปืนสะอื้นในโอกา สุดนักวางปืนสะอื้นไหลลงน้ำตาไหลตกท่วมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาแลกลานไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนกลางดงควันปืนพี่ยังหยัดยืนไม่เกรงหน้าใดกลับมาทั่วทิศป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่ แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีต้องมีความน้ำขาดหัวใจแทรกแซงทุกครั้งเอามือที่สามมาแย่งชิงรักไปเหลียวมองสองมือเคยป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริงพี่เคยมีใจในสงครามใจพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลละพี่ทนสู้ได้ต้องมาตายด้วยกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดข้าบันเชิญไม่กล้าเดินไปช่วยงานกิน ดอก สุขเถิดน้องเถิดน้องไว้กินดอกยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้ดีมีได้แค่ฝันสนามรบนั้นไอ้ยอมน้องต้องขาวสงครามใจของ เขา เอาแพ้น้องเขาแพ้น้องเขาแพ้น้องเขาแล้วก็เด้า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 
อ่า
แพ้งอแล้ว ว่ามีปืน เหลือใจกันเลยเหลือใจ ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพใหญ่ครับทางร้านสิริโรจน์ ครับผม FC แฟนๆจากหลายๆส ถานที่ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกับพวกเราตั้งแต่นาทีต้น จนถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณทีมงานเทปไหล ไหลน้ำกันบ่มาแลกปากช่อง เปิดทำการตั้งแต่ออกที่ปากช่องครับนครราชสีมา ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับขอบคุณแฟนๆที่เป็นกำลังใจ นาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้สร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานกับแฟนๆ เสียงเพลงเสียงดนตรีมอบเป็นความสุขกับทุกๆท่าน เอาจากนี้ครับผู้อยู่ขอมีชัย ผู้ไปขอให้มีโชคเด้อ ขอ FC ทุกท่านครับแฟนๆที่เป็นกำลังใจทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่าน กินเงินขอให้เป็นเงินครับกินทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อ ประกอบธุรกิจการงานใดครับขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา หายทุกข์หายโศกหายพยาโรคาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่านด้วย สำหรับการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากนาทีต้นจนถึงนาทีนี้ ขอบคุณทุกๆมาลัยน้ำใจ ทุกศิลปินบนเวทีแห่งนี้ครับขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
แจ้งจังปางพี่น้องครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับเตล่าครับพี่น้องครับ อยู่ที่อำเภอบ้านหมี่ครับ ลพบุรี ศิลปินกำลังถ่ายรูปกัน ฮักแพงครับฟ้าใสยังอยู่บนเวทีครับ
ไอ้เนี่ยมันชอบเลย
มาไล่น้ำใจครับ คุณพ่อแม่แม่บ้านฮักครับ ตอนนี้ไดมอนด์อยู่บนเวทีครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ สวยๆครับหลังเต้ยลาครับป๋าโก้ลำเพลิน Official นำเสนอให้พี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปหลังเวทีแป๊บหนึ่งสิท่านศิลปินเพิ่นเข้าเต้นพอ <laughs> เอาโอ้คนหลายพี่น้องครับ ส่วนมากจะเป็นในรูปแบบเก้าอี้ครับ แล้วก็โต๊ะครับเต็มได้เมื่อคืนน่าจะมีการจองกันล่วงหน้าบ่ ประมาณนั้นเลยนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศด้านหลัง เต็นท์ใหญ่เก็บไปแล้วครับพี่น้องเต็นท์ใหญ่เก็บไปแล้ว โอ้ลูกสาวยังบ่ทันได้เปลี่ยนชุดอยู่ครับพี่น้องครับ ถ่ายรูปอยู่
ตอนนี้ตาเตียพนมอยู่ตั้งเวที
จะพาแม่แม่ไปเก็บของ
อย่างนี้
นี่แหละถ้าหนูนอนแล้วเสียง
หนูนอนหนูต้องตื่นประมาณตี 4ต้องตื่นก่อนสักชั่วโมงครึ่ง
เออ แล้วตื่นมาก็รีบวิ่งเลย เพราะหนูต้องตื่นมาจากเช้าหนึ่งแล้วก็เว้าก่อนไหมให้วอร์มเสียงแล้วหนูจะไปลองมันจะออก
ตื่นก่อนเป็นชั่วโมงผมไม่ตื่นหรอกแล่นขึ้นเวทีพอได้
เออแมน ตื่นขึ้นตื่นแล้วนะคะ ตื่นขึ้นปุ๊บฮักแพงเลยวะ เออแมนให้แม่ตื่นแล้วค่ะนี่แหละ
ตื่นจังม่วงแบบที่นี่
ให้เสียงมันตื่น
ไม่ได้ตี 5:30เตยล่าเลย
เสียงไปใส่เสียงไปใส่
สัมภาษณ์มันขมวดคิวร้องบ่หัน
อืม
โอ้เอินหน่อยหน่อย
กระเทยหน่อยก็สั่น
ว้าว
เว้ย
ทันปะนะ
เว้ย
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ